สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จิรเจษฎ์ สุขสุเพิ่ม อายุรแพทย์โรคมะเร็งครับ วันนี้นะครับเราจะกลับมาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการรักษามะเร็งในยุคปัจจุบัน มีนวัตกรรมอะไร มีหลักการอะไรนะครับ การที่ก่อนที่เราจะเข้าไปพบกับนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ย ผมคิดว่าเราคงจะมีความจำเป็นที่จะต้องมานั่งทบทวนกันนิดนึงว่าแล้วมาตรฐานในปัจจุบันเนี่ยมันคืออะไร อะไรที่เป็นข้อดีนะครับที่มีการพัฒนาขึ้นกว่าในอดีต อะไรที่ยังเป็นข้อจำกัดอยู่เมื่อพูดถึงมะเร็งนะครับ ทุกคนก็จะนึกภาพถึงโรคที่น่ากลัวใช่ไหมครับคนไข้มีลักษณะโทรมๆสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนอนติดเตียง อันนั้นเป็นเรื่องของมะเร็งระยะลุกลามนะครับ เวลาเราพูดถึงมะเร็งเราก็ต้องแบ่งเป็นมะเร็งระยะแรก และมะเร็งระยะลุกลาม มะเร็งระยะแรกเนี่ยในหลายๆโรคนะครับ ปัจจุบันสามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับด้วยการตัดเอาก้อนมะเร็งออก บวกลบกับการมีการรักษาเสริม เช่นการฉายรังสีหรือเคมีบำบัด มะเร็งหลายๆชนิดนะครับ เมื่อเราพบในระยะแรกและตัดออกได้เร็วเนี่ย มีโอกาสที่จะหายขาด ในทางการแพทย์ก็คือตรวจติดตามไป 5 ปี ไม่พบการเป็นซ้ำอยู่จำนวนมากมาย ตัวอย่างเช่นมะเร็งของต่อมลูกหมากในผู้ชาย มะเร็งของเต้านมในผู้หญิง มะเร็งของลำไส้นะครับในประชากรทั่วไป แต่ประเด็นสำคัญของการจัดการมะเร็งในระยะแรกเนี่ยก็คือว่าเราไม่รู้ครับว่าเรามีมะเร็งอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจหามะเร็ง การคัดกรองมะเร็งจึงยังเป็นปัญหา มะเร็งหลายๆชนิดนะครับสามารถตรวจพบได้คลำได้ แต่มะเร็งบางชนิดเนี่ยเราไม่สามารถจะรู้ได้เลยครับจนกว่าจะมีอาการ ตัวอย่างเช่นมะเร็งตับหรือมะเร็งเนื้อตับ มะเร็งตับหรือมะเร็งเนื้อตับเนี่ยยังคงเป็นสาเหตุการตายนะครับอันดับต้นๆเนี่ยในคนไทยมาตลอดตั้งแต่หลายสิบปีที่ผ่านมากระทั่งในปัจจุบัน เราก็ยังคงต้องพยายามหาทางครับว่าจะทำยังไงให้เรารู้ได้ว่าใครเนี่ยเริ่มเป็นมะเร็งแล้วก็รีบทำการรักษา ตรงนี้ครับก็คือเป็นจุดที่นวัตกรรมใหม่ๆ เช่นการใช้ภาพทางการแพทย์ การใช้ หลักการว่าผู้ป่วยคนไหนเนี่ยควรจะเริ่มมาตรวจคัดกรองตั้งแต่อายุน้อยๆ ตรวจถี่ๆ เช่นทุก 6 เดือน หรือว่าใครเนี่ยสามารถตรวจตามปกติ อาจจะไปเริ่มสัก 45 ปี หรือว่าตรวจร่างกายทั่วไปคัดกรองมะเร็งปีละครั้ง หลังจากมะเร็งระยะแรกนะครับมีการลุกลามไปโดยไม่ได้ทำการรักษาเนี่ยก็จะกลายเป็นมะเร็งที่เรียกว่าระยะลุกลามถูกไหมครับบางทีเราก็เรียกว่าระยะ 4 นิยามคำว่าระยะ 1 2 3 4 เนี่ยในทางการแพทย์เนี่ยอาจจะไม่ตรงกับความเข้าใจนะครับของในประชาชนทั่วไปหมออยากจะสรุปง่ายๆอย่างนี้ครับจำง่ายๆว่ามะเร็งระยะ1เนี่ยตัดแล้วหายขาดนะครับมะเร็งระยะ4เนี่ยทำยังไงก็ไม่หายขาดแต่ทำให้มีชีวิตยืนยาวขึ้นได้มะเร็งระยะ2คือถ้าตัดออกร่วมกับการรักษาบางชนิดเช่นเคมีบำบัดนะครับเช่นยามุ่งเป้าเช่นในเรื่องของการใช้รังสีรักษาจะทำให้หายขาดได้ ส่วนมะเร็งระยะ4ระยะ3เนี่ยอาจจะหายขาดได้แต่ต้องมีการรักษาหลายอย่างหลายชนิดนะครับความคาดหวังที่จะหายขาดได้เนี่ยก็จะน้อยกว่าระยะ2ส่วนใหญ่ครับมะเร็งในประเทศไทยเนี่ยมะเร็งบางชนิดนะครับเรามักจะพบระยะ4อย่างเช่นมะเร็งตับที่หมอพูดไปแล้วอีกตัวหนึ่งคือมะเร็งปอดครับ เวลาเราพูดถึงมะเร็งในแต่ละกลุ่มแต่ละอวัยวะเนี่ยเราพบว่าในอวัยวะของระบบทางการหายใจเนี่ยแล้วก็ระบบสมอง เรื่องของตับและทางเดินน้ำดีเนี่ยเป็นมะเร็งที่มักจะมาพบเนี่ยในระยะที่ไม่สามารถผ่าตัดได้เป็นส่วนใหญ่ กลับกันกับมะเร็งเต้านมครับถ้าลองไปถามประวัติดูดีๆเนี่ยคนส่วนใหญ่นะครับอันที่1เนี่ยคือคลำได้ก้อนนะครับเกิดความตื่นตัวก็จะมาพบแพทย์เร็ว อันที่2มีเทคนิคการตรวจคัดกรองที่ดีเช่นแมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์เต้านมในเพศหญิง การส่องกล้องนะครับตรวจหามะเร็งลำไส้ระยะแรกการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยในกลุ่มของมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งกลุ่มพวกนี้ในปัจจุบันนะครับบอกได้เลยว่าการคัดกรองไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาก็จะมี 2-3 อย่างครับอันที่1ก็คือทัศนคติในการคัดกรองกับอันที่2เนี่ยในเรื่องของการเข้าถึงการคัดกรองอย่างเช่นคิวที่มีความยาวนานเป็นต้นนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของประเด็นเรื่องของค่าใช้จ่าย ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยทำให้เรื่องของปัญหามะเร็งที่เรากำลังเป็นที่กังวลเนี่ยคือมะเร็งระยะท้ายเหตุผลว่าคนไข้จะมีสุขภาพที่ทรุดโทรมค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงที่สำคัญส่วนใหญ่มันไม่ได้หายแต่ว่าเราต้องการจะทำให้คนไข้เนี่ยคงคุณภาพชีวิตที่ดีได้นานที่สุดเราคงไม่ต้องการที่จะเอาเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตนะครับมาเสียกับการรักษามะเร็งระยะ4ในช่วงสุดท้ายอาจจะเป็น 1-2 ปีสุดท้ายของชีวิต ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับทำให้การรักษามะเร็งระยะ4ซึ่งเราจะโฟกัสกันเป็นหลักของการสนทนาคราวนี้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นครับผมสรุปง่ายๆว่าในมะเร็งระยะ4เนี่ยหลักการรักษานะครับจะประกอบไปด้วย2ส่วนครับส่วนแรกคือการจัดการคุมมะเร็งไม่ให้โต ด้วยการใช้ยานะครับที่เข้าไปทางร่างกายไม่ว่าจะฉีดเข้าไปนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นยากินแต่หลักการคือต้องเข้าไปทางร่างกายถูกไหมครับเพราะมันมีการกระจายกลุ่มที่2นะครับก็คือเป็นในเรื่องของการจัดการตัวก้อนมะเร็งที่เกิดปัญหา อย่างที่เราอธิบายให้ฟังว่าเราไม่สามารถตัดมันออกหมดได้แต่ก้อนมะเร็งที่มีปัญหาเช่นการกระจายไปที่กระดูกทำให้เกิดกระดูกผุกระดูกพังกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทจนเกิดความพิการนอนติดเตียงพวกนี้ครับในปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่จัดการได้ในเรื่องของการเป็นก้อนในท้องซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับอาจจะไม่สามารถผ่าตัดได้ทำให้ผู้ป่วยมีอาการปวดเรามีเทคโนโลยีที่ทำให้ก้อนพวกนี้ครับมีขนาดเล็กลงยุบลงได้และทำได้โดยไม่จำเป็นต้องผ่าตัดแต่ผลของมันเนี่ยเราหวังเพื่อลดอาการปวดนะครับไม่ใช่เพื่อการรักษา และสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นการจัดการในเรื่องของการดูแลสุขภาพ หรือพูดง่ายๆคือภูมิต้านทานของเรา การจัดการกับมะเร็งระยะลุกลามเนี่ยมันก็เหมือนกับเรื่องของการรู้เขาและรู้เรา รู้เขาคือการทำลายมะเร็งถูกไหมครับ ด้วยยาที่เราให้เข้าไปทางร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นยาเคมีบำบัด ยามุ่งเป้า หรือว่ายาที่เรียกว่ายาปลดเบรกภูมิต้านทาน ในขณะที่ฝั่งรู้เราเนี่ยเป็นเรื่องของการทำให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรง สามารถรับยาได้ ภูมิต้านทานสามารถไปจัดการกับมะเร็งได้ เหตุผลที่คนไข้มะเร็งระยะ 4 จำเป็นต้องให้ยาไปตลอดนะครับ เราก็จะพูดง่ายๆว่าให้ยาไปตลอดจนเสียชีวิตทำให้มันกลายเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยก็คือว่าหลักการนี้เนื่องจากมะเร็งที่เป็นระยะ 4 ครับน่าจะมีความผิดปกติบางอย่างทั้งเรื่องของการเติบโตที่มากเกินปกติ และการหลบหนีจากระบบภูมิต้านทาน ดังนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถทำให้ภูมิต้านทานของเรากลับมาแข็งแรงเนี่ยก็จะสามารถทำให้คนไข้อยู่ได้โดยไม่จำเป็นจะต้องใช้ยามะเร็งนะครับ เดี๋ยวหมอจะขอขยายความนิดนึงในเรื่องของการรักษานะครับ ด้วยวิธีการมาตรฐานเหล่านี้ในโอกาสในตอนต่อไปครับ